Bounce. Bounce. Bounce.
I got a bottle of
ยินดีต้อนรับสู่ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด Story รอไม่ไหวแล้ว เอริก เทนฮากเล็งสามมิดฟิลด์เป็นเป้าหมายเสริมทัพปีศาจแดงหลังปิดดีลเดยองไม่ได้สักที ส่วนตัวผมก็ว่าไม่ควรรอแล้วนะครับ หรือเพื่อนๆแฟนผีคิดว่ายังไงกัน ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันดูนะครับผม ดีลของแฟรงกี้เดยองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยังไม่ประสบความสำเร็จเสียทีทำให้เอริกเทนฮากเบนเข็มมองหาอีกสามมิดฟิลด์เพื่อเสียบแทนดีลนี้ แม้ทางบาร์เซโลนาได้บรรลุข้อตกลงเงื่อนไขกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการขายแฟรงกี้เดยอง มิดฟิลด์ชาวดัตช์ลูกศิษย์คนเก่งของเอริกเทนฮากไปให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่บาร์ซ่าก็ยังติดปัญหาในด้านของการติดค้างค่าจ้างกับนักเตะ และนักเตะก็ยังไม่ได้อยากจะย้ายออกจากสโมสรนะครับในเวลานี้ ยิ่งไปกว่านั้นบาร์เซโลนาได้ขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดให้กับทางซิกสตรีทบริษัทสื่อกีฬาระดับโลกที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทีมมีรายได้รวมถึง สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านยูโรในฤดูกาลนี้ ก่อนที่วันนี้จะขายเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสัญญาตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีข้างหน้า ซึ่งการขายส่วนแบ่งนี้จะทำให้สโมสรได้เงินมาเพิ่มอีก สามร้อยสิบห้า ล้านยูโร และอาจมีความเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องปล่อยใครออกจากทีมแล้ว รวมถึงแฟรงกี้เดยองด้วยนะครับ เขาอาจจะเก็บไว้เอง ซึ่งล่าสุดเดลี่เมลสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานว่าเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ของปีศาจแดงอาจไม่รอแฟรงกี้เดยองอีกต่อไปนะครับ และจะได้แจ้งอีก สาม ชื่อให้กับบอร์ดบริหารของทีมพิจารณาและซึ่ง สาม มิดฟิลด์ดังกล่าวก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง รูเบนเนเวสจากวูฟแฮมตันนะครับ สอง ฟาเบียนลุสจากนาโปลีและและยูริติเลมองจากเลสเตอร์ซิตี้มาแทนดีลของแฟรงกี้เดยองทัพปีศาจแดงปิดฉากการเตะอุ่นเครื่องในทวีปเอเชียด้วยผลงานชนะ สาม เสมอ หนึ่ง ถือว่าเป็นการเปิดหัวที่ดีนะครับของเอริกเทนฮากเริ่มจากการถล่มลิเวอร์พูลในราชมังคลากีฬาสถานไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ แล้วบินต่อไปยิงเมลเบิร์นวิกตอรี่ถึงออสเตรเลีย สี่ ประตูต่อหนึ่ง ต่อด้วยชนะคริสตัลพาเลซ สาม ประตูต่อหนึ่ง และปิดท้ายด้วยการเสมอแอสตันวิลล่า สอง ประตูต่อสอง โดยยิงไปทั้งหมด สิบสาม ประตู และเสียแค่ สี่ ประตูเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นผลงานที่น่าประทับใจนะครับกับฟอร์มกองหลังในฤดูกาลก่อนที่ไม่สู้ดีเท่าไหร่และเรียกศรัทธาแฟนบอลปีศาจแดงกลับมาได้พอสมควรภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากแฟนผีเชียร์มันแน่นอนเด้อครับพี่น้องงานนี้
Some lights off. Two red devil looking eyeballs, and I finna turn up when the